สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประทาวุฒิวงศักดิ์ เป็นผู้ประสานงานโครงการแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มจูงมือเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โดยมีคุณธีรภากลมแก้วเป็นผู้ประสานงานกลุ่มประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โดยกลุ่มกลุ่มนี้นะครับ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในราคาย่อมเยานะครับ มีวิสาหกิจชุมชนที่เข้าร่วมได้แก่ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวตำบลเข็กน้อยสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด คน วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว Forest Hill นะครับ มีสมาชิกทั้งหมด สิบ คน และวิสาหกิจชุมชนแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ จากที่เข้าไปศึกษาปัญหาเกี่ยวกับชุมชนนี้นะครับ พบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมักเกิดจากการไม่มีเทคโนโลยีนะครับ ไม่มีเทคโนโลยีในการประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการให้บริการค่าที่พักนะครับ ในราคาย่อมเยา เนื่องจากมีกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องการเข้ามาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ หรือท่องเที่ยวเชิงชุมชนในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยที่ต้องการมีรายจ่ายไม่เกินวันละ สามพันห้าร้อย บาทต่อวันต่อคน ไม่สามารถจะสืบค้นหาที่พักร้านค้าร้านอาหารในราคาย่อมเยาได้นะครับ จึงเกิดที่มาในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ที่เป็นศูนย์รวมผู้ประกอบการที่ให้บริการร้านค้าร้านอาหารที่พักโรงแรมนะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ ไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อวันต่อคน ไว้สำหรับบริการในส่วนนี้นะครับ เป้าหมายของของโครงการเรานะครับ ภายใน สาม ปี ปีแรกจะได้เว็บไซต์นะครับ เว็บเว็บแอปพลิเคชัน ที่รวบรวบรวมกลุ่มผู้ผู้ประกอบธุรกิจที่พักและโรงแรมในราคาย่อมเยานะครับ สอง ปีที่สองเนี่ยเราจะได้แผนดำเนินธุรกิจที่เราใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์นะครับ ที่วิวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า หรือวิเคราะห์พฤติกรรมนักท่องเที่ยวที่เขามาท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยที่มีรายจ่ายไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อวันต่อคนนะครับ ทำแทำแผนธุรกิจในการโฆษณาประชาสัมพันธ์เข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ และปีที่สามนะครับ จะจะดำเนินการเกี่ยวกับการทำดำเนินธุรกิจเพื่อสังคมนะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตามชุมชน ให้รายได้ก่อเกิดรายได้ตามชุมชนมากขึ้นนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ เราจะพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันนะครับสำหรับผู้ประกอบการนักท่องธุรกิจการท่องเที่ยวการโรงแรมเนี่ยให้ที่ให้บริการในราคาย่อมเยา สอง แผนธุรกิจในการโฆษณาประชาสัมพันธ์การเข้าถึงนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ต้องการมีรายจ่ายไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อวันต่อคน และ สาม แผนพัฒนาธุรกิจที่ที่ให้คุณค่าคืนแก่สังคมนะครับ ให้ชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยให้ให้เกิดก่อเกิดรายได้ไปแก่ชุมชนนะครับ เอาพุทที่ได้เนี่ยจะได้เว็บแอปพลิเคชัน หนึ่ง เว็บแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเป็น hub รวมสำหรับผู้ประกอบการที่ให้บริการนะครับสำหรับที่พักร้านค้าร้านอาหารในราคาย่อมเยานะครับ ส่วน outcome ที่ได้ผู้ประกอบการจะได้รับมาตรฐานการท่องเที่ยว เอช เอช เอ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ผลกระทบด้านสังคม ชุมชนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยจะได้ผลกระทบคือชุมชนสามารถเพิ่มรายได้ตามชุมชนได้นะครับ ส่วนสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือคือนักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้รับความรู้การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับ ผลกระทบโดยรวมนะครับ เศรษฐกิจรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ จากการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยที่ต้องการเข้ามาท่องเที่ยวภายในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยที่มีรายได้รายจ่ายไม่เกินวันละ สามพันห้าร้อย บาทต่อวันต่อคนเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวมากขึ้น เนื่องจากสามารถสืบค้นจากเว็บแอปพลิเคชันที่เราทำเป็นทำเป็นฮับแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มเนี่ยรวบรวบรวมไว้นะครับ ด้านด้านสังคมเนี่ยทำให้กลุ่มผู้สูงอายุหรือผู้ผู้เกษียณราชการเนี่ยมีอาชีพจากการ ทำธุรกิจการท่องเที่ยวจากการใช้ทุนน้อยมากขึ้นหนึ่งอาชีพนะครับ ส่วนส่วนด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยทำให้ นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยได้มีการความรู้ในการท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ แผนการดำเนินงานนะครับในปีที่หนึ่งเนี่ยให้อบรมนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันแพลตฟอร์มสร้างเว็บไซต์เนี่ยให้ผู้ประกอบการนะครับที่ไม่มีเทคโนโลยีในการใช้เนี่ยให้ให้มาเรียนรู้เทคโนโลยีเกี่ยวกับเว็บแอปพลิเคชันในการโฆษณาโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับ ธุรกิจที่พัก การโรงแรมหรือร้านค้าร้านอาหารในราคาย่อมเยานะครับ เกี่ยวกับการให้มาตรฐานนะครับ กิจกรรมที่สองเนี่ยถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการให้มาตรฐาน ผู้ประกอบการให้ได้รับมาตรฐาน เอช เอ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับ business model นะครับที่เราวางไว้นะครับ สิ่งที่เราจะได้สำหรับชุมชนคือหนึ่งนะครับเราจะได้เว็บแอปพลิเคชันนะครับสำหรับเป็นฮับหรือศูนย์รวมนะครับสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวทางโรงแรมเนี่ยจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยที่ ให้ ประกอบธุรกิจเนี่ยให้ให้บริการเกี่ยวกับที่พักเนี่ยในราคาย่อมเยาแก่นักท่องเที่ยวนะครับกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อวันต่อคนทำให้รายได้จากกลุ่มนักท่องเที่ยวดังกล่าวเนี่ยเฉลี่ยคิดเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนนะครับ